สวัสดีค่ะ ดีมจากที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้ดีมจะพาเที่ยวชมที่ดินเนื้อที่หนึ่งไร่ค่ะ อยู่ในแหล่งชุมชน มีเพื่อนบ้าน สาธารณูปโภค น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมเลย ที่ดินของเรานะคะ เป็นโฉนดนสสี่จครุฑแดงค่ะ อยู่ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ด้านหน้าของที่ดินนะคะ ก็มีหลักปูนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ดินหน้ากว้างติดถนนสาธารณะนะคะ อยู่ที่ สิบเจ็ด เมตรเลยค่ะ มองเห็นหลักปูนฝังไว้เห็นชัดเจนเลยนะคะ สิบเจ็ด เมตร หันหน้าไปทางทิศตะวันตก ด้านหน้าไฟทางส่องสว่างพร้อม เสาไฟฟ้าพร้อม น้ำประปาเป็นน้ำประปาหมู่บ้านเลยค่ะ เนื้อที่หนึ่งไร่นะคะ ขายเพียง ห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดเลย ด้านข้างก็มีเพื่อนบ้านนะคะ แถวนี้ส่วนมากก็เป็นบ้านสวนเป็นที่อยู่อาศัยของชาวบ้านค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นหลักหมุดอีกจุดหนึ่งของที่ดินนะคะ นี่ค่ะ ตรงที่ดีมชี้อยู่เลย หน้ากว้างเรียบไปตามถนนสาธารณะนะคะ อยู่ที่ สิบเจ็ด เมตรทางทิศตะวันตกค่ะ ที่ดินของเราเป็นทรงสี่เหลี่ยมแนวยาวนะคะ ความยาวของที่ดินทางทิศเหนืออยู่ที่ เก้าสิบ เมตร ทางทิศใต้อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด เมตร ส่วนด้านหลังค่ะ ติดกับรั้วลวดหนามของเพื่อนบ้านอยู่ที่ สิบเก้า เมตรนะคะ ถนนสาธารณะด้านหน้าที่ดินค่ะ กว้างอยู่ที่ แปด เมตรเลย ส่วนตรงที่ดีมชี้อยู่นะคะ ก็เป็นถนนลาดยาง ห่างจากที่ดินค่ะ เพียง ยี่สิบ เมตรเท่านั้น อีกไม่นานนะคะ ก็มีโครงการถนนลาดยางผ่านด้านหน้าแปลงที่ดินเราเลยค่ะ ผังที่ดินตามที่ดีมแนบไว้เลยนะคะ ที่ดินของเราเสมอกับถนนสาธารณะค่ะ ภายในที่ดินนะคะ ก็ปลูกมะม่วง ปลูกขนุน แล้วก็พืชผักสวนครัวบางส่วนในที่ดิน ด้านซ้ายด้านขวาก็มีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เปี่ยวเลย อยู่ในแหล่งชุมชน ห่างจากถนนลาดยางสองเลนนะคะ ประมาณ สองร้อย เมตรค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศภายในที่ดินนะคะ นี่ค่ะต้นม่วงก็เก็บผลทานได้เลย นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆที่ดิน ด้านหน้าของที่ดินนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นบ้านสวนกันค่ะ หน้าที่ดินนะคะ หันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะคะ ดินในที่ดินเป็นดินดำเลย บริเวณรอบๆแถวนี้นะคะ ส่วนมากก็ทำสวนเป็นบ้านสวนบ้านพักตากอากาศ แล้วก็ที่อยู่อาศัยของชาวบ้านค่ะ ตลอดจนถนนสายหลักนะคะ หมายเลข สี่ศู นย์สองสอง เข้ามายังที่ดินนะคะ อยู่ที่ สองจุดแปด กิโลเมตร ตลอดถนนสายหลักเข้ามายังที่ดินนะคะ ก็มีบ้านของชาวบ้านตลอดเส้นทางเลย ไม่เปลี่ยวนะคะ เพราะว่าอยู่ในแหล่งชุมชนเลยค่ะ ที่ดินของเราสูงกว่าระดับน้ำทะเลนะคะ อยู่ที่ สี่สิบ เมตร แถวนี้ไม่เคยมีประวัติน้ำท่วม ส่วนด้านหลังของที่ดินเราค่ะ ตรงที่ดิมชี้อยู่ ก็ติดกับรั้วลวดหนามของเพื่อนบ้านเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ด้านหลังก็มีบ้านของเพื่อนบ้านนะคะ เป็นบ้านพักตากอากาศกันค่ะ หรือว่าจากที่ดินนะคะ ไปยังอบต.เขาขลุง สถานีอนามัยเขาขลุง วัดไผ่สามเกาะนะคะ อยู่ที่ เก้า กิโลเมตร หรือว่าจากที่ดินไปยังวัดหนองไก่ขัน โรงเรียนบ้านหนองไก่ขัน สถานีอนามัยนะคะ เพียง สาม กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินแปลงเล็กๆแบบนี้นะคะ ซื้อเก็บหรือว่าปลูกต้นไม้ทำสวนทำการเกษตร แล้วก็เป็นบ้านพักบ้านสวนกัน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับดีมได้เลยนะคะ หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ หรือว่าจากที่ดินเรานะคะ ไปยัง เซเว่นอีเลฟเว่น ร้านค้า ซี เจ นะคะ อยู่ที่ แปด กิโลเมตรค่ะ ด้านหน้าถนนสาธารณะหินคุกนะคะ กว้างตามที่ดีมชี้เลย อยู่ที่ แปด เมตรนะคะ จากรั้วของเพื่อนบ้านจนถึงหลักหมุดของที่ดินเรารถสวนกันได้สบายเลยค่ะ การเดินทางสะดวกสบาย มีไฟทางตลอดเส้นทางเลยมายังที่ดินค่ะ นี่ค่ะ ตรงที่ดินชี้อยู่นะคะ เป็นปากทางจากถนนลาดยางสองเลนนะคะ เข้ามายังที่ดินเพียง สองร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลย ที่ดินเนื้อที่หนึ่งไร่ค่ะ อยู่ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี เพียง ห้าแสนห้าหมื่น บาทค่ะ เป็นโฉนดนสสี่จครุฑแดง ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดเลย เดี๋ยวดีมพาชมตั้งแต่ที่ดินเรานะคะ ออกไปยังถนนลาดยางสองเลนค่ะ ตลอดสองฝั่งข้างทางนะคะ ก็มีเพื่อนบ้าน ไฟทางส่องสว่างพร้อมเลยค่ะ ไม่เปลี่ยวนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นถนนลาดยาง ห่างจากที่ดินของเราค่ะ เพียง ยี่สิบ เมตรเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศรอบๆของที่ดิน ใกล้ร้านค้าร้านอาหาร ปากทางถนนตรงนี้นะคะ ก็มีร้านค้าของชาวบ้านค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินโซนจังหวัดราชบุรีอยู่หรือว่าจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด ค่ะ หรือ ไอ ดี ไลน์ ดีมขันตะค่ะ หรือในเพจที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรี นัดชมกับดีมได้ทุกวันเลยนะคะ ดีมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ